สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ YouTube ทุกคนเลยนะคะ เฮ้ย ไม่ใช่ Facebook ดิ ชาว YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอัดคลิปอีกครั้งแล้ว ซึ่งเราห่างหายกันไปในการอัดคลิปนานมากนะคะ แล้ววันนี้ที่มาอัดคลิปอะ เพราะว่ามันมีคนน่ะแบบเข้ามาทักเราเกี่ยวกับเรื่อง รีเทนเนอร์ ใช่ปะ เราก็เลยจะมาพูดถึงเรื่อง รีเทนเนอร์ สีม่วงกันนะคะวันนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่คนนี้แค่คนเดียวไง มันมีคนอื่นที่สงสัยกับตัว รีเทนเนอร์ สีม่วงเราเยอะมากนะคะ เราก็เลยอัดคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะคะ ก่อนหน้านี้เรามีการอัดคลิปการทำความสะอาด รีเทนเนอร์ ไปแล้วนะคะ แล้วก็การถอดเหล็กจัดฟันครั้งแรกโดยการที่เราเลือก รีเทนเนอร์ สีม่วงนะคะ เออ มันเป็น topic ที่น่าสนใจนะ รีเทนเนอร์ สีม่วงอะ เออ วันนี้เราก็เลยมาพูดถึงเจ้าตัว รีเทนเนอร์ สีม่วงกันเลย ซึ่งมีคนสงสัยเข้ามาเยอะมากว่าสีม่วงที่ Yuy เลือกนะคะ เป็นสีม่วงแบบไหนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องให้ดูกันเลยนะคะ นี่ ซึ่งมันเป็นเจ้าตัวนี้นี่เองนะคะ ถอดเหล็กจัดฟันมา หนึ่ง ปีแล้วนะคะทุกคน รีเทนเนอร์ Yuy ยัง เออ น่ารักอยู่เลยอะ เห็นปะ ยังมีความสะอาดเอี่ยมอาดอยู่เลยนะคะ ใครอยากรู้นะคะว่า Yuy ทำความสะอาดยังไงนะคะ ย้อนกลับไปดูที่คลิปทำความสะอาด รีเทนเนอร์ ของ Yuy ได้เลยนะคะ นี่ นี่นะคะ ก็มีคราบนิดหน่อยนะคะ บางครั้งก็แห้งไม่ได้ใส่น้ำอะไรเงี้ย โอเคค่ะ สีม่วงตัวนี้ที่เราเลือกนะคะ มันก็เป็นสีม่วงแบบไม่ได้ขุ่นนะคะ แล้วก็ไม่ได้เข้ม แล้วก็ไม่ได้ใสมากนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ เผื่อใครแบบว่าอยากไปทำนะคะ ว่ามันเป็นสีม่วงแบบไหนให้แคปรูปนี้ไปนะคะ แล้วก็ไปถามพวกทางเจ้าหน้าที่นะคะ หรือว่าคุณหมอ เจ้าหน้าที่ที่เขาเรียกเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตำรวจเลยกู เอ่อ เป็นเจ้าหน้าที่คลินิกใช่ไหม เออ แล้วก็ไปถามคุณหมอได้ว่า เออ มีสีม่วงแบบนี้ไหม เผื่อมีคนสนใจนะคะ เพราะยุคเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนใส่สีแดงสีน้ำเงินอะไรแล้วปะ ก็ลองไปถามดูนะคะ แล้วก็สองนะคะ เดี๋ยว Yuy จะมาลองใส่ให้ดูนะคะ บางคนก็ถามว่าใส่แล้วเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลย ใส่แล้วสีม่วงก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ ยิ้ม เพราะมีคนทักมาถาม Yuy ว่า เอ้ย มีรูปตอนยิ้มไหม อยากเห็นรูปตอนยิ้มว่าใส่แล้วเป็นยังไงนะคะ จะให้คุณหมอดูนะคะ นี่นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าฟัน Yuy อะมันแบบไม่ได้ตรงลายอะ ด้วยความที่ Yuy คิดว่าเดิมอะหน้า Yuy ไม่ได้เป็นคนแบบหน้าเท่ากันอะ มันเบี้ยวด้วยนะคะ มันก็เลยอาจทำให้โครงหน้าเราเบี้ยว ฟันเราก็ต้องเบี้ยว จมูกเราก็เบี้ยว มันก็ต้องยอมรับชะตากรรมในความเบี้ยว ของรูปร่างเรานะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรให้มันมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติอะเนาะ ไม่มีอะไรเท่ากันไปหมดอะเนาะทุกคน โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ตอนใส่แล้ว หัวข้อนี้ หัวข้อนี้คือมันแบบโดนกันทุกคนแน่ๆนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอ พนักงาน เจ้าหน้าที่ผู้ช่วยหมออะไรเงี้ย เขาก็จะเชียร์ให้เราเลือกแบบสีแดง สีน้ำเงินนะ เออ มันเป็นความหวังดีของเขานะคะทุกคนว่าอยากให้เราเลือกสีที่จะอยู่กับเราได้นานนะคะ แต่ถามเราส่วนตัวว่าทำไมเราถึงเลือกสีม่วง เราเจอกับตัวเองเหมือนกันนะว่าเขาบอกให้เราเลือกสีแดงสีน้ำเงิน ซึ่งสีที่มันมีให้เลือกอะมันมีหลายสีมาก แต่ทำไมต้องเจาะจง ตอนนั้นเราก็คิดว่า เฮ้ย ทำไมต้องเจาะจงอะ ในความที่เราเป็นคนแบบคิดอะไรก็พูดแบบนั้นนะ ว่า เฮ้ย เราก็บอกเขาไปว่า เฮ้ย มันมีหลายสีนะ ทำไมต้องเจาะจงด้วยอะ เราจะให้เลือกทำไม ซึ่งเราเป็นคนใส่ เขาไม่ได้เป็นคนใส่ ถูกต้องปะ อันนี้เราก็พูดไปตามจริงใช่ปะ ถ้าเขาให้เราเลือกสีแดงสีน้ำเงินนะ เราไม่ต้องไปตามเขานะคะ ถ้าใจเราไม่ได้อยากได้สีนั้น แต่ถ้าคุณอยากได้สีนั้น เออ คุณก็เลือกสีนั้นไปเลย โอเคปะ จบ แต่หัวข้อนี้ที่เราต้องมาพูดคือ มันมีบางคนสงสัยแล้วก็ทักเรามาเหมือนกันนะ เรื่องหัวข้อสีน้ำเงินสีแดงเนี่ย เราก็เลย เฮ้ย เอามาพูดดีกว่าเนาะ เพราะว่าการที่เขาให้เลือกสีนั้น เพราะอาจจะพูดวนซ้ำอีกรอบนึงว่าเขาเป็นห่วงเราในภายภาคหน้าสีมันอาจจะซีด แล้วสองสีเนี้ยมันคือสีเบสิกนะคะ แล้วก็เป็นสีที่มันจะอยู่กับเราได้นานอะไรอย่างนี้ แต่ที่เราเลือกสีม่วงเพราะว่าเราชอบสีม่วง แล้วตอนนั้นเราอินกับสีม่วง ซึ่งตอนนี้เราก็คิดว่าเราเลือกไม่ผิดนะคะ ที่เราเลือกสีม่วงนะคะ แล้วก็เขาสงสัยบางคนก็อยากได้สีนั้นสีนี้สีชมพูอ่อน สีขาว เขาก็จะแนะนำว่าเฮ้ยใส่แล้วฟันเหลืองนะ มันก็จริงนะคะ แต่ว่าเราคิดว่าเราใส่แล้วฟันเหลือง แต่ว่าเราชอบอะ มันสวยอะ เราก็ควรเลือกสีที่เราชอบถูกต้องป่ะ เพราะว่ามันจะอยู่กับเราไปอีกหลายปีเลย ซึ่งถ้ามันไม่สวย เราก็ใส่ไปก่อน เพราะเราก็คิดไปสิว่ามันเป็นสีที่เราเลือกเองแล้วเราชอบ เราไม่ได้ใส่สีฟ้าสีน้ำเงินสีแดงที่มันซ้ำกับใคร ที่เขาใส่กันมากมายหลากหลายนะคะ แล้วก็มันก็ไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดชีวิต สามสี่ ปีเราก็ควรเปลี่ยนปะ ถ้าสีนี้มันไม่ถูกใจเราอะ เราก็เปลี่ยนไปเป็นสีอื่นที่เราชอบอีก เออ งั้นเราควรเลือกสีที่เราชอบดีกว่าปะ ไม่ใช่ให้คนอื่นมาเลือกให้กับเรา เราไม่ต้องไปกังวลเรื่องฟันจะเหลือง ฟันจะเบี้ยว อะไรต่างๆนะคะ เราแค่เลือกสิ่งที่เราชอบทุกคนมันก็จะแฮปปี้ โอเคป่ะ โอเคค่ะทุกคนสุดท้ายนี้นะคะ เราก็เป็นความหวังดีของเราแล้วกันนะคะ ไม่ใช่คุณหมอ และก็ไม่ใช่ผู้ช่วยนะคะ แต่เป็นความหวังดีของเรานะคะ เราจะบอกว่าสีม่วงคือสิ่งที่น่ารักที่สุด ถ้าใครอยากแบ๊วอยากน่ารักนะคะ อยากชิคก็ต้องสีม่วงค่ะ อืม โอเค ถ้าทุกคนน่ะชอบสีไหนก็เลือกสีนั้นนั่นแหละ แค่นั้นที่เราจะบอก แต่ว่าสีม่วงก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วย